สวัสดีเพื่อนๆชาว Wuthering Waves กันด้วยนะครับผมก็อย่างที่เห็นไปว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เริ่มฟาร์ม Echo สีทองกันได้แล้วนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงการฟาร์ม Echo สีทองแล้วก็การอัพ Data Bank ให้ขึ้นเลเวล 15 เพื่อที่จะเริ่มหา Echo สีทองกันนั่นเองนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าเกม Wuthering Waves เนี่ยเราสามารถฟาร์ม Echo สีทองได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับผมถ้าใครที่อยากทำเนาะเพราะว่ามันทำไม่ยากจริงๆนะครับในการปลดล็อกให้เป็น Echo สีทองนะครับผมโอเค วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับและเทคนิคการอัพ Data Bank ให้เร็วมากๆนะครับผม แล้วก็วิธีการหา Echo สีทองเอามาใช้นั่นเองนะครับ อย่างปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ผมก็เริ่มใช้ Echo สีทองแล้ว ซึ่งมันก็เพิ่ม stat ให้เราเยอะมากเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตาหน้าของตัวละครซังฮัวของผมนะครับผม หรือว่าจะเป็นเวริน่านะผมก็เริ่มใส่ Echo สีทองให้แล้วนะครับ แล้วก็ตัวละครก็เก่งขึ้นมาเยอะขึ้นเลยเนาะ เอาไปเคลียร์คอนเทนต์ end game อะไรได้ง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับผม เรามาเริ่มจากสิ่งที่หาง่ายในช่วงต้นเกมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมสำหรับ EXP ของ Data Bank นะครับ อย่างแรกก็คือสมุด Milestone ของเรานั่นเองนะครับผม อันนี้ผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยพยายามเคลียร์กันให้หมดเลยนะครับผม ให้มันได้ถึงหน้า 4 หน้า 5 เลยครับ เพราะว่าการที่เราเคลียร์สมุด Milestone แต่ละหน้าเนี่ย เราจะได้ Data Bank Experience มาด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเอาไปเพิ่มเวลให้กับ Data Bank เราได้ ต่อมาครับจะเป็นแหล่งฟาร์มหลักของ Data Bank แล้วนะครับผมที่สามารถทำได้ตั้งแต่วันแรกเลยนะ ใครที่เพิ่งเล่นวันแรกแล้วมาดูคลิปผมวันแรกเนี่ยก็สามารถหา Echo สีทองกันได้เลยนะครับผม วิธีทำเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยครับผม นั่นก็คือทุกคนเนี่ยจะต้องไปตี monster ทุกตัวในเกม ขอเน้นย้ำอีกทีนะครับ ต้องไปตี monster ทุกตัวในเกม ทุกตัวเลยครับ ทุกตัวเน้นย้ำอีกทีนะว่าต้องตีทุกตัวเลยนะครับผมพลาดตัวไหนไม่ได้เลยนะครับผม เพราะว่าถ้าพลาดไปแม้แต่ตัวเดียวเนี่ย เราจะไม่สามารถเก็บ EXP ถึงเวล 15 ได้นั่นเองนะครับผม เราต้องตีให้ครบทุกตัวเลยนะครับ และแต่ละตัวเนี่ยถ้าเราตีได้เนี่ย และเราสามารถจับมันมาเป็น Echo ของเราได้เนี่ย เราจะได้ EXP มานะครับผม เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเก็บ Data Bank EXP กันนะครับผม การเก็บ Data Bank EXP เนี่ยคืออะไรนะครับ ก็คือการที่เราได้ Echo ชนิดใหม่ความแรใหม่นั่นเองนะครับผม ถ้าสมมุติเราเก็บเจ้าน้องหมีตัวเนี้ยในระดับสีฟ้ามาแล้ว แล้วเราเก็บได้ซ้ำเนี่ย EXP ตรงนี้จะไม่ขึ้นนะครับผม เราต้องเก็บได้น้องหมีตัวนี้แต่เป็นความแรระดับ 4 ดาวหรือ 5 ดาวที่เป็นกรอบสีม่วงหรือกรอบสีทอง EXP ตรงนี้มันถึงจะขึ้นนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเราได้ตัวซ้ำมันจะไม่ขึ้น เราต้องได้ตัวใหม่ในระดับใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้มีทั้งหมด 208 ให้เราสะสมนะ ผมก็เก็บไปแล้วถึง 169 นั่นเองเนาะ โดยที่ Echo ของเกมนี้เนี่ยมีอยู่ 4 ระดับนะผม นั่นก็คือ 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว แล้วก็ 5 ดาวนั่นเองนะครับผม ถ้าเราสามารถเก็บ Echo ตัวนั้นในระดับ 2 ดาว เราจะได้ 10 EXP มาเติมให้ Data Bank เรานั่นเองนะครับผมนี่ และยิ่งถ้าเราเก็บตัวละครนั้นในความแรเนี่ยหรือในดาวที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ย Data Bank EXP เราก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่คือวิธีการฟาร์มหลักนะครับ แล้วถ้าถามว่าถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ตี monster ตัวไหนเนี่ยตัวนั้นมันจะขึ้นเป็นโค้ดนะครับผมแล้วก็เป็นเครื่องหมายงงนะว่าตัวละครนี้คืออะไรนะวิธีการหาว่า monster ตัวนี้คืออะไรให้เราไปกดตรง track ครับผมพอกดตรง track ปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้า Echo Hunting มาให้เลยนะครับแล้วก็กด Detect ไปนะครับผมแล้วจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถไปล่า monster ใน map กันได้เลยนะครับผม ตอนแรกให้ทุกคนล่าให้ได้ระดับสีฟ้าหรือ 3 ดาวนั่นเองนะครับผมล่าให้ครบทุกตัวเลยนะครับให้เป็นสีฟ้าให้มันเป็นกรอบอย่างนี้นะครับพอเรามาเช็คตรง Echo Gallery เนี่ยกรอบมันจะเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับนี่เราล่า monster ตัวนี้แบบ 3 ดาวมาได้นะครับผม ให้ทุกคนทำอย่างนี้ให้ครบกับทุกตัวเลยนะครับผมอาจจะมีบางตัวที่ใครยังไม่เคลียร์ story ก็ยังไม่สามารถฆ่าได้เนาะก็เคลียร์ story ก่อนก็ได้นะครับผมถ้าเคลียร์ครบแล้วเนี่ยก็สามารถล่าได้ครบทุกตัวเลยเมื่อเพื่อนๆเนี่ยล่า Echo โดยส่วนใหญ่แล้วก็น่าจะสามารถอัพ Data Bank ตัวเองขึ้นเลเวล8ได้ครับและหลังจาก Data Bank ขึ้นเลเวล8เนี่ยเพื่อนๆจะมีโอกาส drop 4 ดาวแล้วนะครับผมจะมีโอกาส drop Echo 4 ดาวแล้วนั่นเองนะครับในตอนนี้เนี่ยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปล่าทุกตัวเช่นเคยครับไปล่าทุกตัวเหมือนเดิมเลยครับแต่รอบนี้เนี่ยล่าให้ได้ 4 ดาวครับผมหรือว่าพอฆ่าเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้นกรอบม่วงๆมานั่นเองนะครับผมเพื่อนๆจะได้มาอีก 15 EXP เลยนะครับซึ่งเอามาเติมใน Data Bank ของเรานั่นเองนะครับผม พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วล่าครบทุกตัวได้แล้วเนี่ย Data Bank เราเนี่ยจะสามารถมาแตะที่ level 15 ได้ครับและหลังจากที่เราแตะ level 15 เนี่ยเราจะเริ่มที่จะมี rate drop 5 ดาว Echo กันแล้วนะครับผมซึ่ง 5 ดาว Echo กับ 4 ดาว Echo เนี่ยค่อนข้างต่างกันเยอะพอสมควรเลยนะครับผมอันนี้ก็คือแนวทางหลักในการฟาร์ม Data Bank เลยนะครับนั่นก็คือล่ามอนให้ครบทั้ง map นะครับแล้วก็ล่าความ rare ที่หายากที่สุดที่เราสามารถหาได้ในตอนนั้นมันจะมาเพิ่มใน Data Bank Experience ให้เรานั่นเองนะครับผม และต่อมาผมจะมาบอกทุกคนถึง 2 เทคนิคที่ผมใช้อัพ Data Bank ได้ไวมากๆนะครับผมใช้เวลาเพียงแค่ 2 วันก็สามารถฟาร์ม Echo สีทองได้แล้วนะครับหรือวันเดียวก็ทำได้เช่นกันนะครับผมให้เพื่อนๆนะครับไปตรง Tacet Field นะครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าเราจะใช้ Wave Plate ไปกับอะไรดีนะครับถ้าไม่ใช้ในการ ไปฟาร์มพวก EXP ตัวละครเนี่ยแล้วก็เอามาใช้ที่ Tacet Field นะครับผมเอามาอัพ Data Bank ให้มันได้ระดับสีทองก่อนก็ได้ครับผมพอเพื่อนๆมาถึง Tacet Field แล้วครับก็ให้เริ่มการต่อสู้ได้เลยนะครับแล้วก็ฆ่ามอนให้ครบชุดที่มันออกมานะครับเมื่อฆ่าเสร็จเนี่ยเราจะต้องเสีย Wave Plate ไป 60 นะครับเพื่อแลกกับการที่เราจะได้ทั้ง Echo ได้ทั้ง EXP up Echo แล้วต้องบอกเลยนะว่าข้อดีของการมา Tacet Field เนี่ยมันมีข้อดีมากๆเลยครับนั่นก็คือเราสามารถได้รับ Echo ตัวที่เราอาจจะยังไม่มีได้และอาจจะได้รับความแรงของ Echo ตัวนั้นในระดับที่สูงขึ้นได้นั่นเองนะครับผมแต่ต้องบอกไว้เลยนะครับ Tacet Field เนี่ยมันจะมีระดับสูงสุดตาม Data Bank ถ้า Data Bank ของเพื่อนๆยังแค่เวล8เนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถหา Echo ได้แค่ระดับสีม่วงเนาะต่อให้จะฟาร์มเท่าไหร่เนี่ยสีทองก็ไม่ออกนะต้องเป็น Data Bank Level 15 ก่อนนั่นเองนะครับผมฟาร์มหนึ่งครั้งมันจะได้ Echo ประมาณ 3 ตัวนะครับแต่ว่าข้อดีเนี่ยมันไม่ได้แค่ได้ Echo อย่างเดียวนะมันยังได้Tuner มาด้วยนะซึ่ง Tuner เนี่ยมันเหมือนเป็นการสุ่มออฟลองนะครับของพวก Echo ของเรานั่นเองนะครับไอ้ Tuner เนี่ยผมบอกเลยเป็นหนึ่งในสิ่งที่หายากแล้วก็สำคัญมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นฟาร์มไว้ก่อนเป็นอะไรที่ดีเลยนะครับเราก็จะ drop นั่นเองนะไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีม่วงหรือสีทองนะครับผมแต่ถ้าใครยังไม่เวล15 ก็ยังไม่มีสีทองให้นะครับเพิ่มเติมนะครับว่าแต่ละ Tacet Field เนี่ยมันจะ เพิ่มเติมนะครับแต่ละ Tacet Field เนี่ยมันจะบอกประเภทของ Echo ที่เราได้มานะครับว่า Echo ที่เราจะได้มาเนี่ยมันจะเป็นเซตอะไรอย่าง Echo ของโซน ชีชีวิลเลจเนี่ยเราจะได้เป็น Echo โจมตีกับ Echo ที่ถ้าใส่เป็นเซตเนี่ยจะได้ Healing Bonus มานะครับ แถมมันจะบอกอีกว่าในTacet Field นี้เนี่ยมันจะกากต่อ Intro Skill Damage นะครับ และมันจะ ได้รับ Spectral Damage น้อยลงนะ มันจะบอกหมดเลยนะครับ ก็ไปหาฟาร์มในจุดที่ทุกคนต้องการนะครับ อย่างถ้าทุกคนต้องการฟาร์มของให้เวรีน่าเนี่ยหรือฮิลเนี่ย ก็อาจจะมาฟาร์มตรงนี้นะ เป็น Healing Bonus เนาะ โอเค ตอนนี้หลังจากที่ทุกคนทำตามที่ผมบอกไปแล้วนะ ไม่ว่าจะไปตีมอนโลกทั้งหมดนะครับผม แล้วก็หาความ rare สูงสุดของมอนตัวนั้นที่คุณจะทำได้ หรือไม่ก็ไปที่ Tacet Field แล้วก็ไปใช้ Wave Plate 60 เพื่อไปฟาร์ม Echo ตรงนั้นเนี่ย เพื่อนๆก็น่าจะได้ Data Bank มาเลเวลเยอะพอสมควรแล้วครับ แต่อาจจะไม่ถึง 15 กันใช่ไหม ผมยังมีอีกหนึ่งเทคนิคครับให้ทุกคนนะผม อันนี้ไม่ต้องไปฟาร์มเพิ่มครับ เอาที่เราฟาร์มนี่แหละมาใช้ต่อนั่นเองนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยกดมาตรง Data Bank นะครับ แล้วก็มาตรง Data Merge ครับ ตรงนี้คือการผสม 5 Echo เพื่อได้ Echo ตัวใหม่ครับผม อาจจะได้ระดับที่ดีขึ้น หรือระดับที่เท่าเดิมแต่ไม่ต่ำลงนะครับผม แต่อาจจะได้ Echo ใหม่นั่นเองครับ มันเลยทำให้เราไม่ต้องไปฟาร์มเพิ่ม เราสามารถมาผสม Echo ที่เรามี และกลายเป็น Echo ตัวใหม่ระดับใหม่ที่เรายังไม่มีใน Data Bank และมันจะเพิ่ม EXP ให้เรานั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ครับทุกคนสำหรับวิธีการฟาร์ม Echo สีทองที่บอกเลยว่าถ้าใครแบบไปสุดๆเนี่ย Day 1 ก็ทำได้แน่นอนครับผม ใครที่ว่างๆเนี่ยก็ไปไล่ตีมอนทั้ง map นะครับ แล้วก็พยายามหาความ rare ให้ได้มากที่สุดนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผม ถ้าสมมุติทุกคนเนี่ยยังไม่เคยตี monster สมมติผมยังไม่เคยตีไอ้ดอกไม้เนี่ยยังไม่เคยตีนะ แล้วผมไปตีปุ๊บได้ระดับสีม่วงมาเลย EXP ที่เราได้เนี่ยเราจะได้มาตั้งแต่ระดับสีเขียวระดับสีฟ้าแล้วก็ระดับสีม่วงรวมกันเลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องไปหาสีเขียวละ ถ้าเราได้สีม่วงมา EXP จากก่อนหน้าเนี่ยเราจะได้มาหมดเลยนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้ครับผมสำหรับ เทคนิคและแนวทางการอัพ Data Bank ให้ขึ้น 15 เพื่อที่จะฟาร์ม Echo สีทองนะครับ เอาไปทำให้ตัวละครของทุกคนเก่งขึ้นนั่นเองนะครับ บอกเลยว่า Day 1 ก็สามารถทำได้นะครับผม อย่างที่ผมบอกไปครับวิธีหลักเลยก็คือไปตีมอนให้ครบทั้ง map เนาะ แล้วก็ไปหาความ rare ที่สุดที่เราสามารถหาได้ของมอนตัวนั้นๆมาให้ครบทุกตัวนะครับ ถ้าทำแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่า Data Bank 15 ก็ไม่ยากสำหรับทุกคนแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย